กราบนมัสการพระคุณเจ้า และกราบเรียนพระท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่เคารพ กระผมได้ติดตามการทำงานของท่านมา 17 ปีอยู่เงียบๆในฐานะท่านเป็นผู้แทนได้รับมอบเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงและเป็นผู้มีหน้าที่นะครับและวันนี้ท่านเป็นผู้มีหน้าที่ด้วยนะครับ ผมมีความภาคภูมิใจในตัวท่านมาก ผมเห็นสสเพียงท่านเดียว นะครับที่พยายามต่อสู้พูดบนเวที ทั้งบนเวทีและข้างนอกนะครับและสสขอนแก่นมีกี่คนสส อุดรมีกี่คนสสภาคอีสานมีกี่คน ที่พูดเช่นนี้ไปติดตามดูเองนะครับเพราะฉะนั้นผมให้กำลังใจท่านนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม นี่คือประการที่หนึ่งด้วยเหตุที่ผมเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวท่านผมจึงมีเรื่อง ที่จะนำเสนอเพื่อประโยชน์ แก่สถาบันพระพุทธศาสนา แก่วัดแก่พระภิกษุสงฆ์ไม่ให้ถูกรังแก และถูก ปกป้องโดยกฎหมายนะครับ ขอนำเสนอที่เป็นประโยชน์สั้นๆ2 นาทีนะครับไม่ยืดเยื้อไม่มีน้ำตรงประเด็นเลยนะครับข้อมูลหนึ่ง ผมได้ทราบข้อมูลว่า วัดในประเทศไทย มี 43,310 แห่ง ข้อมูลที่หนึ่งข้อมูลที่สองพบว่า วัดที่ปฏิบัติได้มาตรฐาน และสอดคล้องกับกฎหมายนะครับไม่ขัดแย้งต่อกฎหมายนั้นมีจำนวนน้อยมาก ผมไม่อยากพูดตัวเลขทุกท่านก็คงทราบแล้วมีจำนวนน้อยมากด้วยเหตุนี้ ผมจึงเสนอแนะนะครับทีนี้เป็นข้อเสนอแนะอันนั้นคือปัญหาข้อเสนอแนะ เสนอแนะว่า ให้ ทางท่านสสเนี่ย แล้วก็ท่านสำนักพุทธนี่ผู้มีหน้าที่ตัวแทนภาครัฐผมในฐานะประชาชนนะครับผมสุวิจักรมั่นสารณียธรรมคนขอนแก่นครับ นะครับ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นิรันดร์ที่ให้โอกาสนะครับจะได้พูดแทนพี่น้องเรา เสนอ ให้ท่าน ไปเพิ่มเติมในพรบเพราะว่าพรบเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเพราะว่าท่านเป็นผู้มีหน้าที่ ผมก็ไม่มีหน้าที่ประชาชนก็ไม่มีหน้าที่ท่านเป็นตัวแทน ของภาครัฐส่งไปและก็ท่านผอ.พุทธส่งขึ้นไปเกี่ยวกับนะครับเป็นเพิ่มเติมนะครับไม่ได้แก้ไข เพิ่มเติมประเด็นที่หนึ่ง เพิ่มมาตราเข้าไปหน่อยว่าให้มีการจัดทำมาตรฐาน นะครับและตัวชี้วัดของวัดนะครับที่สอดคล้องกับ พระธรรมวินัยและกฎหมายนะครับและกฎหมายบ้านเมือง อันนี้ท่านที่มีความรู้ในด้านนี้คงจะพอทราบอยู่เมื่อมีมาตรฐานและตัวชี้วัดว่าวัดในประเทศไทยนี้นะ ต้องมีมาตรฐานอย่างนี้ ต้องมีตัวชี้วัดอย่างนี้ ที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย ในแง่มุมต่างๆทั้งการประพฤติการปฏิบัติการจัดตั้งทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะครับคำว่ามาตรฐานซึ่งมีอยู่1ด้านวัด2ด้านพระภิกษุสงฆ์ ตำแหน่งต่างๆตั้งแต่เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดอะไรต่างๆรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์นะครับสามเณรตั้งมาตรฐานเอาไว้สร้างตัวชี้วัดไว้ นี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง ให้มีการประเมินโดยสำนักประเมินบรรจุเข้าในกฎหมาย อาจจะผ่านสำนักพุทธก็ได้ ประเมินเพื่ออะไร เพื่อไปตรวจสอบว่าตรงไหนที่มันถูกตรงไหนที่มันผิดอันไหนมันไปทำผิดกฎหมาย เพราะว่าพระท่านก็ไม่ได้ศึกษากฎหมายเข้าไปบุกรุกเข้าไปทำมันก็ผิดกฎหมายครับพอเขาไปจับก็บอกว่าถูกรังแก ก็มันผิดกฎหมายเขาต้องจับสิครับถ้าไม่ผิดกฎหมายแล้วไปจับมาบอกผม ผมฟ้องเลย157และวัดเป็นนิติบุคคลกฎหมายเขามี เพราะว่าการฟ้องร้องหรือการจับนั้นมันต้ององค์ประกอบแห่งความผิดมันครบผมเป็นนักกฎหมายคนหนึ่งนะครับมันต้องครบก่อนเขาถึงฟ้องได้ถ้าองค์ประกอบไม่ครบก็ลองทำดูสิครับอยู่ๆเอาไปโดนเล่นงานเลยครับ ท่านทราบนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าถูกรังแกโดยไม่ดูตัวเองว่าตัวเองทำผิดหรือเปล่าอย่างเช่น พูดตรงๆอยู่ในวัดคนเขาก็ไม่กินแต่พระบางแห่งกินยาบ้าอย่างนี้ ผิดกฎหมายไหมครับเขาไปจับก็ว่ารังแกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงกำหนดเป็นมาตรฐานไว้ไปประเมินโดยท่านนิรันดร์และก็คณะตั้งคณะขึ้นมานำร่องก่อนเสร็จแล้วประเมินแล้วประเมินเพื่ออะไรเพื่อการปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกต้องนำเสนอผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ผมว่ามันจะเป็นแนวทางนะครับอันนี้เป็นแนวทางให้ทางรัฐมนตรีและก็ทางไอ้นี่ปฏิบัติให้มันถูกต้องสักทีนะครับอันนี้อีกตัวหนึ่ง ในเรื่องวัดอันนี้ผมมาผมก็อยากให้มี ประโยชน์ที่นี่ก็คือว่า ผมได้ นำเรียนท่านกราบนมัสการท่านเจ้าวาดแล้วว่าควรมี มูลนิธิเกิดขึ้น เพื่อรับเงินบริจาคไม่ต้องรอกฐินผ้าป่าสามารถบริจาคได้ตลอดเวลาและถูกต้องตามกฎหมายนะครับและบริหารด้านการเงินเพื่อบริจาคให้ใช้จ่ายในวัด และควบคุมโดยคณะกรรมการไม่ต้องให้พระท่าน มาเสี่ยงในด้านพวกนี้ให้มีคณะกรรมการดูแลใครจะบริจาคและสามารถรับบริจาคได้ทั่วประเทศ และขอเสนอให้ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีนี่เป็นที่ปรึกษานำเงินมาหน่อยที่อยู่กรุงเทพหมื่นล้าน วัดแต่ละวัดพันล้านเอามาช่วยนะครับ และเสนอคณะเราทางสำนักพุทธแล้วก็ท่านอาจารย์นิรันดร์นี่แหละเพราะท่านเกี่ยวข้องและมีพลังนะครับ ผมชื่นชมในตัวท่านนะครับ ผมถึงต้องกล้านำเสนอว่า และให้มีกฎหมายตามมาตราที่ ท่านสำนักพุทธพูดเมื่อกี้นี่ผมพูดตรงกฎหมายในมาตราที่ท่านพูดเลยนะครับ ที่ส่งเสริมรัฐต้องส่งเสริม ส่งเสริมให้มีตัวนี้ แล้วก็ให้ส่งเสริมให้มีมูลนิธินะครับ ขอบคุณมากครับ แค่นี้นะครับเอ้ยอีกนิดหนึ่ง ที่อะไรนะไอ้พุทธศาสนาอะไรอีสานน่ะพุทธมณฑลผมขอให้จัดตั้งเป็นมูลนิธิ พุทธมณฑลอีสานนะครับ แล้วก็รับบริจาคได้จากทั่วโลกนะครับ เข้ามาเพื่อนำงบประมาณตัวนี้มาพัฒนาพุทธมณฑลอีสานขอบพระคุณท่านมากครับที่ให้โอกาสครับผม